สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ เอ๊ะ <laughs> วันนี้นะกี้กำลังเดี๋ยวนะ กี้กำลังจะบอกว่าตอนนี้กี้อยู่ในวัดวัดหนึ่งมันเป็นวัดเล็กๆนะคะที่อยู่ในตัวเมืองอยุธยานี่แหละ แล้วจริงๆแล้วถามว่าเรามีโอกาสผ่านที่นี่กันบ่อยไหม จริงๆก็บ่อยนะถ้าเกิดว่ารถวิ่งเส้นนี้เราก็จะผ่านตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ผ่านแบบว่าทุกครั้งนะเพราะบางทีรถเขาก็จะวิ่งเข้ามาทางเส้นนี้เราถึงจะผ่าน แต่ตรงนี้มันไม่ใช่เส้นหลักที่รถสาธารณะจะวิ่งนะคะ เมื่อกี้เดินเข้ามามีป้ายบอกด้านหน้าว่าชื่อว่าวัดโคกม่วงนะคะ วัดเนี้ยเวลาที่มานะคะแล้วบางทีกี้ผ่านตรงเนี้ยกี้จะเห็นว่าบางทีก็จะมีแบบคนเขาเข้ามานั่งแบบ คล้ายๆเหมือนมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันในบริเวณนี้ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เดินเข้ามาในวัดนี้นะคะทุกคน คือวัดนี้เนี่ยเมื่อกี้ search ดูใน Google ไม่มีชื่อวัดนี้นะคะ ขึ้นเหมือนกันนะคะจะบอกว่าอยู่ที่หัวรอแต่ว่าตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หัวรอนะคะทุกคน บริเวณตรงนี้นะคะเป็นบริเวณ จริงๆเรียกว่าเลยตลาดเจ้าพรมมานิดเดียวเองอะนะคะถ้าหัวรอเนี่ยมันจะต้องเลยไปทางเส้นแถวๆวัดขุนแสนที่เราเคยไปกันมาวังจันทร์เกษมโซนนั้นคือหัวรอตรงนี้คิดว่าคนที่เคยมาน่าจะปักหมุดผิด ตรงนี้ไม่ใช่หัวรอ ตรงนี้คือ จะเรียกว่าเจ้าพรมก็น่าจะได้อยู่นะคะแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ใช่อยู่ในย่านตลาด หลายคนที่เคยมาถ้ารถกรุงเทพนะคะเลยมาเนี่ย ทุกคนนึกภาพตามนะคะสมมุติถ้าเกิดเรามาจากเจ้าพรมใช่ไหมคะมาจากตลาดเจ้าพรม ขับตรงมาเรื่อยๆเราจะผ่านท่ารถกรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีสี่แยกนะคะแยกขวามือเนี่ยมองขวามือสุดไปเนี่ยเราจะเห็นป้ายวัดเสนาสนารามหรือว่าวัดเสนาถหรือว่าสมัยก่อนก็คือวัดเสือเราเคยไปกันมาแล้วอยู่ข้างวังจันทร์เกษมนะคะแต่บริเวณนี้ให้คุณมองทะลุซ้ายสุดมาเลยนะคะคุณจะเห็นป้ายเขียนว่าวัดโคกม่วง ที่กำลังจะบอกว่าวัดนี้เป็นวัดเล็กๆนะคะแต่ว่ามีความสวยงามมากนะคะแล้วก็ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ในวัดนะคะแล้วก็ต้นไม้เนี้ยมันอยู่บน ที่คิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นวิหารมากกว่าอุโบสถนะคะเพราะว่าเราไม่เห็นร่องรอยของเสมาเลยสักอันเดียวนะคะ น่าจะเป็นวิหารมากกว่าแล้วก็จะมีในส่วนของเจดีย์ คิดว่าน่าจะเป็นเจดีย์ปางนะคะเจดีย์ปางมากกว่ารูปแบบอย่างนี้ไม่น่าจะใช่ทรงระฆัง แหละว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วนะคะทุกคนมันเหลือแค่ ฐานข้างล่างฐานปัดนะคะแล้วก็ตัว เขาเรียกอะไรนะคะตัวองค์ของเจดีย์ส่วนยอดเนี่ยหายไปแต่ที่กี้สันนิษฐานว่ามันเป็นเจดีย์ปรางเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือเราจะสันนิษฐานผิด เดี๋ยวนะแล้ววัดนี้ไม่มีข้อมูลด้วยนะคะเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยนะแต่ว่ามีหอระฆัง ใช่ไหมคะมีหอระฆังอยู่ทางด้านนู้นเลยนะคะทางสุดนู้นเลยเห็นไหมหอระฆัง รูปแบบของหอระฆังเนี่ยเราจะพบเจอได้ ในวัดอยุธยาตอนกลางลงมาเราถึงจะเจอหอระฆังนะคะอย่างเช่นวัดเจ้าย่าอย่างเงี้ยเรามีหอระฆังวัดเชิงท่ามีหอระฆังนะคะแล้วก็ วัดอะไรอีกนะที่มีหอระฆังเนี่ย วัดอ๋อวัดธรรมารามนะคะมีหอระฆังก็พวกนี้จะสร้างตั้งแต่ช่วงอยุธยาตอนกลางๆไล่ๆลงมาแต่ว่าไอ้หอระฆังเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมาสร้างทีหลังได้จริงป่ะอย่างวัดพญาแมนอย่างเงี้ย วัดพญาแมนที่พระเพทราชาท่านทรงไปบูรณะให้กับเจ้าอาวาสที่เคยมีบุญคุณกับท่านตอนที่ ทำนายว่าท่านจะได้เป็นกษัตริย์นั่นแหละนะคะพญาแมนเราเคยไปกันมาแล้วแล้วก็กี้ได้รวบรวมอัลบั้มภาพนะคะลงภาพไว้เป็นร้อยกว่าภาพเลยหลายร้อยภาพเลยให้ทุกคนไปดูกันนะคะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะบริเวณนี้มันอยู่กลางใจเมืองเราจะได้ยินเสียงรถตลอดเวลานะคะซึ่ง อย่างที่บอกค่ะ ชุมชนกับโบราณสถานอยู่ด้วยกันได้สบายๆไม่มีปัญหานะคะชาวบ้านเขาก็ช่วยดูแลโบราณสถานให้สวยงามอยู่อย่างนี้นะคะทำให้เวลาที่มีคนมาท่องเที่ยวเนี่ยเราจะได้เห็นความสวยงามของโบราณสถานในจังหวัดอยุธยาไปด้วยนะคะ ที่กำลังจะบอกว่าในนี้มีต้นไม้ใหญ่อยู่2ต้น อีกต้นหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ริมสันนิษฐานว่าสมัยก่อนตรงนี้มันจะเป็นกำแพงวัดแน่ๆนะคะแต่วัดนี้ไม่ใหญ่หรอกเป็นวัดเล็กๆถ้าเป็นวัดเล็กๆก็น่าจะสร้างโดยขุนนางนะคะไม่น่าจะสร้างโดยกษัตริย์แน่ๆนะคะ รูปแบบของเจดีย์ <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> โอ้ยไอฮัทเชย <coughs> พอดีมันมีละอองเกสรบินมานะคะทุกคนอย่างนี้ <coughs> เอาเป็นว่ากี้ฟันธงแล้วกันว่าตรงนี้มันเป็นเจดีย์แน่ๆมันไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นไปได้นะคะและที่สำคัญด้านในเนี่ยมันเข้าไปได้มันมีบันไดทางขึ้นอยู่ทางด้านทิศตะวันออกหนึ่งด้าน รูปแบบอย่างเงี้ยมันไม่มีทางจะเป็นอย่างอื่นไปได้หรอกมันเป็นเจดีย์แล้วก็ไม่น่าจะเป็นเจดีย์ทรงอื่นนอกจากเป็นเจดีย์ทรงปรางแน่ๆนะคะแต่อย่างที่บอกว่ายอดมันหายไปแล้วนะคะแล้วก็ แต่แบบ พี่ไม่เคยเห็นเจดีย์ทรงแบบนี้เลยนะ เราไปวัดลังกากันมาทุกคนจำได้ไหมคะวัดลังกาที่อยู่ตรงข้างเจ้าพรมอ่ะที่เลยตรง เดี๋ยวนะสี่แยกตรงคลองมะขามเรียงตรงนั้นใช่ไหมเขาเรียกคลองมะขามเรียงปะนั่นแหละตรงนั้นมีวัดลังกา ตรงนั้นมันยังเหลือร่องรอยให้เห็นอยู่ว่ามันเป็นเจดีย์แบบทรงลังกาใช่ไหมคะไม่ใช่ทรงลังกาทรงปรางแต่องค์เนี้ย มันมีย่อมุมทุกด้านเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีทางขึ้น ตัวฐานปัดของเขาเนี่ยมีลวดลายปูนปั้นแบบเป็นศิลปะอยุธยาแน่ๆอยู่แล้วนะคะ แต่ประเด็นสำคัญคือข้างในมันมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยได้ไหมคะทุกคน เป็นวัดเล็กๆที่น่าสนใจมากนะคะทุกคนอย่างที่บอกว่ากี้ผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วแต่ว่าบางทีพอเราผ่านไปเราเห็นคนอยู่ในนี้เราก็ไม่กล้าเดินเข้ามานะคะ ทุกคนคะมันเหมือนขึ้นไปได้ด้วยอ่ะ มันขึ้นไปได้ด้วยอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ แล้วที่มันแบบสะกิดใจไปมากกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ เผลอๆอันนี้น่าจะเป็นอุโบสถเพราะอะไรรู้ไหมคะกี้เห็นร่องรอยของเสมามันนอนเท้งเต้งอยู่บนนั้นอะทุกคนเห็นไหม ประมาณนั้นอะนะคะ ก็น่าจะใช่นะน่าจะเป็นอุโบสถเนาะอุโบสถแล้วก็หอระฆังทางด้านนู้นนะคะหอระฆัง แล้วก็ตรงนี้เป็นเจดีย์งั้น คือถ้าไม่มีคือถ้าเกิดว่าไม่มีป้ายก็น่าจะขึ้นไปได้แต่ประเด็นคือเดี๋ยวกี้เช็คก่อนว่ามันแข็งแรงแค่ไหนนะมันก็แข็งแรงนะคะทุกคนดูดิรากฐานมันแข็งแรงมากนะ มันไม่ได้กะโหลกกะลาแบบไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นได้ เพราะว่าวัดนี้นะคะคิดว่าน่าจะสร้างแบบไม่น่าจะสร้างอยุธยาตอนต้นหรอกนะคะอย่างที่บอกว่ารูปแบบเนี่ยถ้ามีหอระฆังต้องเป็นตอนกลางลงมาอยู่แล้วนะคะ ข้างบนเนี้ยมันเป็นลักษณะของพื้นที่แบบฉาบเรียบทุกคนในภาพออกใช่ป่ะแล้วมันจะมีประตูมีหน้าต่างสามด้าน นึกภาพออกใช่ไหมคะส่วนทางด้านเนี้ยมันเป็นลักษณะที่สามารถจะขึ้นไปได้ อ๋อ เนี่ยค่ะทุกคนเมื่อกี้พอดีมีสายเข้านะคะก็เลย ยังไม่ได้รับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยรับนะคะแป๊บนึงเมื่อกี้พูดถึงไหนเนี่ยลืมไปเลย อ๋อพูดถึงว่าตรงนี้มันเป็นทางเข้าได้แค่ทางเดียวสันนิษฐานว่าเมื่อก่อนอ่ะบนนี้มันน่าจะมีแบบเป็นรูปแบบของแบบ พระพุทธรูปหรืออะไรอยู่บนนี้แน่ๆเลยเนาะแต่ตอนนี้มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วไง พี่ขออนุญาตไม่เดินขึ้นไปนะคะทุกคนไม่ขึ้นไปดีกว่านะคะอ่ะโอเคค่ะ ลงมาดีกว่า เอาแต่พอสมควรนะคะอย่าไปเดินลิงโลดมากนะคะ เดี๋ยว ไล่มาทางด้านฝั่งทางด้านทิศใต้ดีกว่าเนาะ เราจะได้เห็นชัดๆหน่อย สวยจังเลยค่ะทุกคนวัดเล็กๆแต่แอบมีความสวยงาม ดูดิ ข้อมูลมันไม่มีอะไรอะนะคะเลยไม่รู้จะพูดอะไร ก็และอย่างที่บอกว่ารูปแบบการสร้างอย่างนี้นะคะมันก็น่าจะเป็นอยุธยาตอนกลางๆลงมาแน่ๆนะคะดูดิต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมโบราณสถานเลยเนาะ อารมณ์เหมือนตูมไรเดอร์เลยนะคะทุกคน ตูมไรเดอร์อย่างเงี้ยชอบพูดถึงตูมไรเดอร์ตลอดเลยเพราะว่าใจเนี่ยเราคิดถึงนครวัดไงคะ อยากไปอีกอะเมื่อไหร่จะได้ ไปสักทีก็ไม่รู้นะคะเนี่ยนี่เป็นหอระฆังนี่เรามาดูใกล้ๆนะคะทุกคนหอระฆัง หอระฆังมีบันไดทางขึ้นทางด้านทิศเหนือฝั่งหนึ่งนะคะนี่ ก็เดินขึ้นไปข้างบนแต่ว่าระฆังมันก็ไม่มีแล้วนะคะทุกคน สวยดีเนาะสวยดีค่ะทุกคนอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของวัดเต็มๆ โอเค <laughs> พามาดูเฉยๆค่ะทุกคน ข้อมูลไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็รวบรวมสติปัญญาที่เรามีอยู่นะคะ พอจะดูออกแหละว่ามันน่าจะสร้างช่วงไหนช่วงไหนยังไง แล้วก็รูปแบบนะรูปแบบแบบนี้มันดูสวยดีจริงๆนะคะ ทุกคนเรียบๆแต่ดูดีอะ งามๆแต่ดูดี ไม่น่าล่ะชอบมีคนมานั่งพักผ่อนแถวๆนี้กันบ่อยนะคะ ทุกคนที่เห็นเขาชอบมานั่งแถวๆนี้กันเรื่อยๆนะคะ มีคนมานั่งบ่อย แต่วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีไม่มีใครมาเราก็เลยเข้ามาซะเลยนะคะ ทุกคน เอางี้เดี๋ยวกี้เก็บภาพด้านหน้าให้ทุกคนได้ดูกันบ้างดีกว่านะคะรอสักครู่ค่ะ ทุกคนคะ ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวกี้จะเก็บภาพ ทั้งหมดให้นะคะ ของที่วัดโคกม่วงตรงนี้นะคะ อาจจะเห็น <laughs> บ้านคนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวัดนี้มันอยู่กลางใจเมืองไงคะอยู่ตรงอย่างที่บอกว่าเลยตลาดเจ้าพรมมันนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเส้นนี้มันอาจจะไม่ใช่ถนนเมนหลักนะคะ ที่หลายคนอาจจะไม่ได้ผ่านมาตรงนี้ แต่ว่าที่มีโอกาสผ่านมาตรงนี้หลายครั้งนะคะ แล้วก็เห็นหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าไม่เคยเดินเข้ามาดูใกล้ๆแต่เราก็จะเห็นว่ามีคนเขาเข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันแถวๆนี้นะคะ คือมันเป็นแบบเอาจริงนะวัดนี้มันเป็นวัดเล็กก็จริงนะ แต่ดูสะอาดสะอ้านอะนะคะ ดูสะอาดดีแล้วก็ คือหลายคนอาจจะแบบขัดแย้ง ในสิ่งที่เห็นนะคะ ว่าเฮ้ยอย่างนี้เรียกว่าสะอาดแบบนี้ก็ถือว่าสะอาดแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าวัดเนี่ยถ้าเกิดว่าโบราณสถานต่างๆ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยใช่ไหมคะพื้นเอยอะไรเอยเนี่ยมันก็จะดูแบบสะอาดตานะคะ มันก็จะไปเทียบกันกับวัดบางที่ที่แบบที่เคยลงไปเนี่ยโอ้โหบางทีแบบ แบบ คือพูดง่ายคือโอ้โหเรารู้เลยว่ามีคนมาหรือไม่มีคนมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าข้อมูลตรงนี้มันไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้เป็นต้นสาระทุกคนกี้รู้แล้วล่ะ มันเป็นต้นสาระ ไอ้ลูกๆแบบนี้เราเคยเห็นบ่อยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยในวัดพระศรีสารเพชรก็มีแบบเนี้ยที่วัดอะไรนะวัดชัยวัฒนารามก็มีแบบเนี้ย ใช่ไหมเรียกถูกไหมเนี่ย <laughs> เรียกถูกไหมเนี่ยต้นสาระใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าไอ้ลูกๆแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นป่ะเนี่ย ลูกๆแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันน่าจะใช่นะ เฮ้ยหรือไม่ใช่วะ มันไม่มีต้นไม่มีชื่อบอกด้วยอ่ะ คือสาระเนี่ยนะคะ ทุกคนมันแบ่งแยกด้วยนะ ว่าสาระเนี่ยเป็นสาระแบบ พันไหนพันไหนนะเพราะว่าเวลาตอนนั้นที่เราไปวัดสันปายางหลวงนะคะที่ลำพูนอ่ะที่นั่นอ่ะก็มีต้นสาระแต่ดอกมันจะเป็นสีชมพูชมพูชมพูเนาะแต่อันเนี้ย อันนี้มันคือต้นอะไรวะเนี่ยทุกคน มันเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ลูกมันจะคล้ายๆเหมือน เอาเป็นว่าเราผ่านเรื่องต้นไม้กันไปก่อนดีกว่าค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวบอกผิดไปนะคะ แต่คลับคล้ายคลับคาว่าต้นนี้มันก็เรียกว่าสาระเหมือนกันมั้งแต่มันไม่มีดอกเลยเนาะ มันแปลกมากเลยอะ ช่างมันเถอะค่ะทุกคนผ่านไปอย่าสนใจสิ่งที่กิ๊บพูดเรื่องต้นไม้ต้นนี้เลยแล้วกันนะคะ <laughs> แต่รู้แต่ว่าต้นมันใหญ่มากเลยแล้วมันก็มีลูกเยอะเลยเห็นปะทุกคนเห็นปะ ต้นแล้วต้นแบบนี้เราก็เคยเห็นในอยุธยาเนี่ยหลายๆที่เลยแต่กี้ก็ ว่าจะไปดูว่ามันเป็นต้นอะไรก็ไม่ได้ดูสักทีนะคะ แล้วก็มันจะมีต้นนี้เนี่ยต้นนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นต้นก้ามปูมั้ง น่าจะใช่นะประมาณเนี้ย อันนี้ก็มีป้ายวัดนะคะอย่างที่บอกว่าแถวเนี้ยมันก็ จะมีบ้านคนห้อมล้อมเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นหอระฆัง มีทางขึ้นทางหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็แอบมีลวดลายปูนปั้นอยู่ตรงข้างบนสักตึกหนึ่งย้อนแสงอีกมองไม่เห็นอีก เป็นรูปแบบเหมือนลายเถาอะนะคะ อ่ะมองไม่เห็นอีกอ่ะเห็นยังเห็นยัง สุดปัญญาจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าพื้นที่ก็แคบนะคะในนี้นะคะเก็บภาพได้เท่าที่เก็บจริงๆ <laughs> เสียงรถก็วิ่งกันขวักไขว่นะคะแหมมันได้อย่างนี้เด้ หลายคนคงจะแบบนึกในใจแบบเอ๊ะทำไมถึงไม่เก็บภาพมุมกว้างมันกว้างได้แค่นี้ค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าถ้าทุกคนเห็นอย่างที่กี้เห็นคือละแวกเนี้ยมันจะเป็นแบบบ้านคนนะคะทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นบริเวณของวัด อะไรนะ วัดโคกม่วงอ่ะวัดโคกม่วงนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนนะ เอาแต่พอหอมปากหอมคอค่ะทุกคน ตอนนี้โบราณสถานเขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ กี้ก็เลยต้องทำตัวเป็น เขาเรียกอะไรนะคะคอยสอดส่องดูว่าตรงไหนเราจะเข้าไปดูได้บ้างอะไรประมาณอย่างนี้นะคะบางที่มันเข้าไปไม่ได้เราก็ยังไม่เข้าไป แต่ว่าจังหวะว่าเห็นวัดนี้มานานแล้วก็เลยว่าจะเข้ามาวันนี้ก็เลย ได้เลิกเข้ามาทุกคนตรงนี้มีต้นไม้แบบหลายต้นมากเลยนะมีต้นมะยมเห็นไหมต้นมะยมอันนี้ต้นอะไรเนี่ย อันเนี้ย ที่บ้านก็มีแต่จำชื่อไม่ได้เรียกไม่ถูก เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ หลายคนที่แบบมีความรู้เรื่องต้นไม้อ่ะแบบอย่านึกในใจว่าเอ้ยทำไมมึงโง่มึงไม่รู้จักต้นไม้คือบางทีมันเห็นดอกนะแต่ว่ามันเห็นทุกวันอ่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในสายหรืออยู่ในแวดวงของคนที่เขาปลูกต้นไม้เนี่ยบางทีมันก็เรียกไม่ถูกแล้วเดี๋ยวเกิดเรียกผิดไปนะเดี๋ยวงานก็จะเข้าอีกนะคะทุกคนอย่าไปเรียกผิดเรียกถูก คือคนเรามันไม่ชำนาญไปทุกอย่างอะนะ ถ้าเก่งทุกอย่างกี้คง <laughs> ใช่ไหมถ้าทำเองได้ทุกอย่างหมดโอ้โหกี้คงเก่งไปกว่านี้อีกเยอะแล้วอะนะคะคงไม่รู้ทุกอย่างอะค่ะ แต่รู้แต่ว่าต้นไม้สวยดีนะคะในเนี้ย แปลกนะคะเป็นวัดร้างเล็กๆอยู่กลางใจเมือง แล้วเหมือนกับว่าจะไม่ได้ขึ้นตรงเป็นโบราณสถานด้วยนะคะตรงเนี้ยแต่ว่า รู้สึกว่าวัดนี้แบบได้รับการดูแลจากคนในพื้นที่หรือเปล่ากี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ดูสะอาดสะอ้านจังเลยอะทุกคน ใช่ไหม หรือว่าเขาขึ้นตรงกับกรมศิลป์แล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลนะคะอย่างที่บอกว่า ไม่มีอะไรมาเลยวันนี้ข้อมูลรู้แต่ว่าเห็นวัดนี้ก็เลยเดินเข้ามาดูแล้วก็พาทุกคนเข้ามาชมเท่านั้นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อย อย่างที่บอกว่า ขึ้นไปแค่นี้นะคะทุกคนกี้จะไม่ขึ้นไปเยอะไปกว่านี้นะ เพราะว่า ไม่อยากเข้าไปข้างใน เนี่ยค่ะ เห็นข้างบนหลังคาที่มันเป็นรูปแบบอย่างนั้นใช่ไหมคะทุกคนสังเกตไหมว่าข้างๆมันมีคือข้างๆเนี่ยด้านข้างมันมีย่อมุมใช่ไหมคะ เพราะนั้นข้างบนเนี่ยพอมันยอดมันหายไปข้างบนมันจะเป็นลักษณะเหมือนจตุรมุขหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมทำให้กี้นึกถึงไอ้นี่เลย หลังคามณฑปที่วัดไอ้เนี่ย วัดอะไรนะไม่ใช่วัดอะไรนะ ที่ราชบุหลวงอ่ะที่เราไปกันมาปราสาทนครหลวง ที่เขาจะไปถ่ายรูปพระพุทธรูป ถ่ายย้อนขึ้นไปอ่ะนะคะให้เห็นพระพุทธรูปแล้วก็เห็นไอ้ตัวที่มันเป็นเมนเขาเรียกเป็นไอ้ ซุ้มที่ยอดมันหายไปอ่ะเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนอันนี้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ อ่ะไปค่ะทุกคน จบไปด้วยภาพมุมสูงนะคะ แอบเห็น <laughs> หอระฆังนิดนึง โอเคนะ วัดโคกม่วงค่ะทุกคนวัดโคกม่วงนะคะ โอเคนะไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ